สวัสดีค่ะ วันนี้โอและโครงการกรุงเทพประกันภัยชวนซ่อมนะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์ซ่อมสีสิทธิผลเซลล์ค่ะ ถนนรามคำแหงนี้เองนะคะ เป็นอู่ที่มีคุณภาพดีที่ผ่านการรับรองมาตรฐานในโครงการนี้มาแล้วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมชายได้ข่าวมานะคะ
สวัสดีครับ
ว่าอู่นี้เนี่ยเดือนเดือนหนึ่งสามารถที่จะรับรถเข้ามาทำสีได้เป็นร้อยๆคันเลยใช่ไหมคะ
จริงครับ จริงๆก็ได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะว่าเรามีระบบการซ่อมสีแบบอบแห้ง ก็เป็นสีที่ช่วยลดมลภาวะ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม
ถ้าคุณผู้ชมนี่นะคะเข้าใช้บริการของอู่เนี่ยนะคะ ในโครงการกรุงเทพประกันภัยชวนซ่อมเนี่ยสบายใจและก็หายห่วงได้เลยค่ะ ได้มาตรฐานอย่างนี้นะคะ โอขอมอบประกาศนียบัตรค่ะ
ขอบครับคุณโยครับ
พร้อมกับป้ายรับรองนะคะ จากโครงการกรุงเทพประกันภัยชวนซ่อมให้ไปเลยค่ะ เข้าใช้บริการอู่ซ่อมรถคราวหน้าเนี่ยอย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ของกรุงเทพประกันภัยชวนซ่อมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรุงเทพประกันภัย แคร์คุณทุกย่างก้าว